สวัสดีครับ อยู่กับป่าน วันนี้จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ มีดคมเดียว หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า kiridashi นะครับ ลักษณะของมันนะครับ จะมีคมด้านเดียวอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะเรียบแบบนี้ นะครับ เห็นไหม ทีนี้มันก็เลยมีทั้งคมที่เป็นของคมด้านขวา นะครับ แล้วก็แบบของคมด้านซ้าย ลักษณะการทำงานของมันก็จะเหมือนสิ่วนะครับ ถ้าเราเอาด้านคมเนี่ยหงายขึ้น มันก็จะกินเนื้อไม้ลึกนะ ถ้าเอาด้านคม ลง มันก็จะกินเนื้อไม้น้อยนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เนื่องจากว่าเวลาที่เราเอาด้านเรียบลงเนี่ยครับ องศาของคมอ่ะมันอยู่ด้านบนถูกไหมเวลามันเจาะเนื้อไม้เนี่ย ไอ้ด้านเรียบอ่ะมันไม่ดีดตัวออก เพราะว่ามันไม่มีองศาครับ มันจะเรียบลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนด้านที่เป็นด้านองศาเนี่ย มันจะทำการกดลงไปเองอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้น เวลาเราใช้ด้านคมลงนะครับ มันเลยมีองศาที่จะดีดตัวขึ้น ส่วนด้านบนไม่มีองศาที่จะกดลง ฉะนั้น การที่เอาด้านคม ลงนะครับ มันเลยกินเนื้อไม้น้อย เนื่องจากว่ามันจะดีดตัวเร็วกว่าปกติ แต่ถ้าเป็นมีดสองคมล่ะ มีดสองคมมันก็จะกินแบบสมดุลนะครับ นั้นข้อดีของมันเลยนะ ก็คือมันจะใช้งานได้หลากหลายพอสมควรนะครับ คือถ้าเราอยากให้มันกินเนื้อไม้น้อย เราก็ใช้ด้านคมลง มันก็จะเหมาะกับการเก็บรายละเอียด หรือในจุดที่เราไม่ต้องการให้มัน ทำลายชิ้นงานเยอะ ในจุดที่ต้องระมัดระวังเนี่ยเราอาจจะใช้ด้านคมลงนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวป่านเองเนี่ยก็ใช้ทั้งสองอันเลย แต่เป็นคนถนัดขวานะครับ ข้อดีอีกอย่างของมีดคมเดียวที่ลักษณะเหมือนสิ่วเนี่ย มันจะลับคมง่ายครับ ดูแลรักษาง่าย ตรงที่ว่าเวลาเราลับกับหินลับมีดอย่างเงี้ย เราก็ลับเฉพาะด้านคมอย่างเดียว อย่างนี้ปึ๊บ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  รับเสร็จใช่ไหมครับ ด้านนี้เราก็ปาดเรียบได้เลย แต่ถ้าเป็นมีดปกติทั่วไปเหมือนมีดทำครัวที่มันมีสองคมนะครับ เวลาเราลับฝั่งนี้เสร็จเราก็ต้องมาลับอีกฝั่งหนึ่งเช่นกัน ซึ่งถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยจะสับสนนิดหน่อยตรงที่ว่าจะตั้งองศาให้มันได้เนี่ยมันจะยากหน่อยนึง แต่การที่เป็นมีดคมเดียวอย่างนี้ครับ เราก็ฝึกลับไม่นานรับง่ายนะครับ ก็ตั้งองศาเดียวอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บพอรับเสร็จใช่ไหมก็เหมือนเดิมเรียบเอาเลย ก็จะง่ายนะครับ สมมติว่านี่เป็นหินลับมีดนะ สำหรับคนที่ มีไว้ใช้แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยอ่ะ สำหรับคนถนัดขวานะ ถ้าเป็นมีดด้านขวาด้วยเนี่ย บางทีมันกินเนื้อไม้เยอะเกินไป มันจะจับไม่เหมือนมีด ที่เป็นสองคมนะครับถ้าเราจับมีดองศาสองคมปกติ มันจะมีแนวโน้มค่อยๆดีดตัวเองออกมาเนื่องจากว่ามันมี องศาด้านล่างถูกไหมแต่ทีเนี้ยไอเนี้ยมันเรียบใช่ไหมครับมันมีแนวโน้มจะกินเนื้อไม้ลึกลงไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเวลาใช้เนี่ย ให้เรา บิดมือขึ้นเล็กน้อยนะครับปกติจะจับอย่างนี้นะแต่บิดขึ้นเล็กน้อยเพื่อช่วยให้เขาออกมาได้ง่ายกว่าปกตินะครับ การแกะไม้ ยังสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงไว้เสมอก็คือค่อยๆแกะทีละนิดนะครับอย่างนี้ ค่อยๆเฉือนออก เพราะถ้าเราจะเฉือนออกเยอะๆทีเดียวอย่างเช่นป่านอยากจะเอาตรงนี้ออกเลยทั้งหมด อย่างนี้ มีดจะต้องเจอกับแรงหนีบของไม้ทั้งหมดข้างบนนะครับซึ่งถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่ามันอันตรายนะครับแล้วมันก็ยากมากเห็นไหมใช้แรงเยอะมากเลย ซึ่งไม่ออกด้วยซ้ำ มันต้องสู้กับแรงต้านเยอะมากนะครับ กลับกัน ถ้าเราอยากได้ตรงนี้ออกในปริมาณเท่ากันกับตรงนี้เลยนะ ค่อยๆเฉือนออกครับ ไปเรื่อยๆอันนี้ใช้ได้ทั้งกรณีมีดคมเดียวและมีดสองคมนะ แต่ถ้าสังเกตดีๆจะสังเกตว่าป่านอาจจะจับ องศาไม่ได้ตั้งขึ้นแบบนี้มาก เพื่อช่วยให้เขาออกง่ายนะครับ นี่เลย ไหม มาถึงข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ป่านชอบมากๆนะครับเนื่องจากว่าอีกฝั่งหนึ่งมันเรียบใช่ไหมเวลาแกะ มันจะทิ้งรอยมีดที่ค่อนข้าง เรียบเป็นระนาบ กลับกันนะครับถ้าเป็นมีดสองคม แบบปกตินะเวลาเราเฉือนลงไปอ่ะมันมีแนวโน้มที่ รอยผิวมันจะโค้งเว้าลงนะครับ มันจะมีผล โค้งลงนะครับแต่ถ้าเป็นมีดแบบฝั่งหนึ่งเรียบอย่างเงี้ยเวลามันตัด ปุ๊บแล้วมันจะออกตรงๆ ไหนมาลองกับไม้เนื้อแข็งดูบ้างนะครับอันนี้เป็นไม้เมเปิลนะ ก็ได้อยู่นะครับถ้าเรายังคำนึงถึงเรื่องการค่อยๆเฉือนเนื้อไม้ออกเล็กๆเนี่ยกับหัวไม้ก็ได้นะ แน่นอนนะถ้าเป็นฝั่งองศามันจะใช้งานง่ายกว่าเพราะว่ามันจะบังคับให้เรากินเนื้อไม้น้อยไปเองโดยปริยายนะครับ เนี่ยลองกับมือซ้ายก็ได้นะ มีดมือซ้าย มันจะค่อยๆเฉือนเล็กลงเองเนี่ยกลับกันนะถ้าลองเอาด้าน เห็นไหมมันจะกดลึกลงลึกเลยนะครับ มาสรุปข้อดีข้อเสียเลยนะครับสำหรับมีดคมเดียวหรือ kiridashi เนี่ย ข้อดีเลยเนี่ยใช้งานได้หลากหลายแล้วก็ลับคมง่ายมากๆนะครับ ส่วนข้อเสีย ก็เป็นมีดที่ ใช้งานช่วงแรกจะยากหน่อยสำหรับคนที่จับมีดสองคมมาบ่อยๆเนี่ย จะต้อง นึกไว้ตลอดเลยว่ามันคมมันไม่เหมือนกันบางทีถ้าเราจับแบบสองคมอ่ะมันจะกินเนื้อไม้ลึกเยอะและอันตรายนะครับ ส่วนช่วงนี้เป็นมีดที่ป่านชอบใช้มากเนื่องจากว่ามันใช้งานได้หลากหลายนะจะตัดเป็นเว้าก็ได้ตัดเป็นรอยตัดตรงๆก็ได้ ค่อนข้าง ได้ดั่งใจนะเป็นมีดที่เหมือนจะไม่มีอะไรแต่เรารู้สึกว่า มันทำงานสร้างสรรค์ได้ดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยป่านจะมาแนะนำมีดในแบบอื่นๆนะครับว่ามันใช้อะไรยังไงข้อดีข้อเสียเป็นยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมมาจนจบใครมีอะไรพูดคุยเนี่ย ก็ ใน Facebook ก็ได้ หรือว่าในคอมเมนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ที่หาซื้อนะครับ ที่ไทยเนี่ยหาซื้อได้นะแต่ป่านไม่แน่ใจอันเนี้ยป่านทำด้ามเอาเองด้วยนะมันซื้อมาแต่ใบก็ได้นะครับ ราคาไม่แรงเท่าไหร่นะหลักร้อยนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเดี๋ยวป่านก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยไม่แน่ใจว่าเขาส่งไทยหรือเปล่านะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย